สวัสดีค่ะ ถัดไปเรามาดูนะคะ ตัวชี้ประธาน อีกา นะคะ ซึ่ง อีกา นะคะ เติมนะคะ ใช้ตามท้ายคำนาม ตามหลังคำนามนะคะ ตามท้ายคำนาม ซึ่งคำนามก็จะมีทั้งคนสัตว์สิ่งของใช่ไหมคะ คำว่ามีองซาในที่นี้ก็คือคำนามนั่นเองนะคะ ตามท้ายคำนามดังนั้น จะมี กฎอยู่สองข้อ ทำไมถึงมีทั้ง e และกานะคะ e แล้วก็กา ดังนั้น e เนี่ย ใช้ตอนไหนใช้ นะคะ ใช้ตามท้าย คำนามที่พยางค์สุดท้าย มีตัวสะกดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น 볼펜 볼펜이นะคะ 학생 학생이นะคะ ปัง ส่วนใหญ่ปังเป็นเป็น ส่วนใหญ่สิ่งของเนี่ยค่ะเป็นกรรมมากกว่า แต่ว่าไม่เป็นไรเราเอามาเป็นประธานก็ได้นะคะ ปัง ปังนี้นะคะ อย่างนี้นั่นเอง ซึ่งคำนามเหล่านี้นะคะ มีตัวสะกดทุกตัวเลยนะคะ ยกอีกอย่างหนึ่งอย่างเช่นคำที่มีสองพยางค์คาบัง เห็นไหมพยางค์สุดท้ายเป็นบังใช่ไหมคะ เราเติม e เลยนะคะ คาบังงี ซึ่งคาบังลงท้ายด้วยตัวสะกดเสียงงองู เราก็ดึงเสียงงองูลากขึ้นไปอ่านกวมเสียงตรงนี้นะคะคาบังงี ปังงี ฮักแซงงี พูลเพนนีนะคะ อ่านโยงเสียงไปเลยนะคะ ต่อไปคาล่ะ คาใช้ตามท้ายคำนามที่พยางค์สุดท้าย ไม่มีตัวสะกดนะคะ หรือว่าเป็นสระ นั่นเองนะ ยกตัวอย่างเช่น คุณครูมีคำว่า 어 저는 의사예요 แต่ว่าเปลี่ยนจากเยโยก็กลายเป็น의사가นะคะ ต่อไปออมชูบูนะคะ ชูบูแปลว่าแม่บ้าน ชูบูกานะคะ หรือออนนีออนนีแปลว่าพี่สาว ออนนีกา นะคะ หรือ อะไรอีกล่ะ คำนามที่ไม่มีตัวสะกด พาดา ทะเลนะคะ พาดากา เพราะว่าคำนามก็คือชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่ใช่ไหมคะ เราใช้ถ้าเกิดว่าต้องการให้เป็นประธานของประโยคนั้นๆนะคะ ก็ใช้กาได้เลยนะคะ อีกาได้เลย ดังนั้น อีกาตัวนี้นะคะ ตรงนี้เขาบอกว่ามุนจังอุยจูออรื่นนัทธาเนลเตสยองฮันดา ดังนั้นต้องการ แสดงออกว่า ในเป็นประธาน ของประโยคนั้น นั่นเอง อันนี้คือความหมายนะคะ ซึ่งตรงนี้คุณครูได้ ยกตัวอย่างมาไว้ตรงนี้แล้วนะคะ ตรงนี้เอามาไว้ตรงนี้เนาะ นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนไหนใช้ e ตอนไหนใช้กา ยกตัวอย่างเช่น 책상 นะคะ 책상 책상이 가방 가방이 지도 지도가 의자 의자가 นั่นเองนะคะ ก็เป็นคำชี้ประธานนั่นเองนะคะ แสดงว่าคำนามเหล่านั้นทำหน้าที่เป็นประธานเป็นผู้กระทำหรือเป็นผู้ที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนั่นเองนะคะ หรือว่าเป็นเป็น ผู้กระทำก็คือ ประประธานนะคะ ประธานก็คือ เป็นเป็นจุดเป็นเป็นคำที่มีแรงเยอะที่สุดในประโยคอะค่ะนะคะโอเค มาดูข้อที่หนึ่งกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง 교실이에요 นี่คืออ่า คือห้องเรียนใช่ไหม 뭐가 있어요 มีอะไรบ้าง 이야기해 보세요 ลองพูดคุยดู นั่นเองนะคะ มีอะไรบ้างคะอ่ามี칠판 ตรงนี้ เขียนยังไงเอ่ย 칠판 นะคะ 칠판 มองไม่ออก โอเค ไม่มีสีอื่นแล้วนะคะ โอเค 칠판 กระดานนะคะ อ่ะมีศัพท์ใหม่คำศัพท์ใหม่ประตูคือ 문นะคะ ประตูคือ 문 เนาะ ต่อไปอันนี้คือ 보드นะคะ 보드คือกระดานหรือป้ายบอร์ดนั่นเองนะคะ 보드 อ่าเป็น 안내문 보드 안내문 보드นะคะ 안내문 보드 ก็คือบอร์ด ติดประกาศนั่นเองนะคะ ในบอร์ดมีอะไร 지도 ค่ะ 지도 คือแผนที่ นั่นเองนะคะ ถัดไปมีร่มค่ะร่ม 우산 อืม 우산 นะคะ ตรงนี้ร่ม ถัดไปมีอะไรอีกตรงนี้ 필통 ใช่ไหมคะคุณครูเอามาเขียนไว้ข้างๆนะคะ 필통 필통 คืออะไรเอ่ย 필통 กล่องดินสอนะคะ ต่อไปก็จะมีน่าจะเป็นไม่ไม่ 볼펜 ก็ 연필 นะคะ 연필 ก็ตรงนี้เป็นปากกานะคะ 볼 펜 แล้วก็อันนี้ 연 필 นั่นเองนะคะ ดินสอ ปากกา กล่องดินสอ ร่ม ตรงนี้ล่ะ ปกสีม่วงนะคะ น่าจะเป็นโครงแช็กนะคะ โครงแช็กก็คือ อสมุดโน้ตนะคะ สมุดเขียนของเรานี่แหละนะ โครงแช็ก นั่นเองนะคะ ถัดไปก็จะเป็น อะไรอีก แชกแน่เลยนะคะ ก็จะเป็นแชก ก็คืออะไรเอ่ย หนังสือนะคะ อ่ะเรียบร้อย ดังนั้น 교실에 뭐가 있어요 นะคะ เขาถามว่า 이 있어요 ตรงนี้ 뭐가 있어요 ซึ่ง 있어요 นะคะ แปลว่ามีหรืออยู่ นะคะ รากศัพท์คือ 있다 นั่นเองนะคะ เราก็ตัด 다 ทิ้งใช่ไหม แล้วเราก็เอาอโยมาเติม แล้วก็ใส่ question mark เข้าไป มี มีอะไร แค่นี้เอง มีจุดจุดจุด หรือคะ ไหมคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือ อยู่ ไหมคะ นั่นเอง อยู่ที่ก็ได้ แต่ว่าถ้าคำว่าอยู่ที่ตรงนี้เราก็จะต้องเป็น มมม เอ 있어요 นั่นเองนะคะ เพราะว่า A เป็นตัวชี้สถานที่เนาะ แต่ว่าหมดจมมมม 있어요 있어요 อันนี้คำนามนะคะ ดังนั้นตรงนี้คำนามสถานที่ ถามสถานที่ มี มีที่ หรืออยู่ที่ แล้วก็ อยู่ที่สถานที่ไหมนั่นเอง สถานที่ตรงนี้เราก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจเพราะมีคำว่าที่อยู่แล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นโมโมโมเออิโซโยมีที่อยู่ที่จุดๆๆแล้วตรงนี้ก็มีจุดๆๆไหม แค่นี้เองนะคะต่างกันระหว่าง a อิโซโยกับอิโซโยนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็พอดีมาตรงนี้แล้วคุณครูก็เลยอธิบายแบบง่ายๆคร่าวๆให้นะคะ ตรงนี้น้องๆโน้ตไว้ก็จะช่วยเรื่องการเรียนหรือว่าอ่านโจทย์ได้นะคะ อียากินะคะ อียากิก็แปลว่าพูดคุย อียากิฮาดะทำการพูดคุย โพเซโยก็แปลว่าลองดู ให้ลองพูดคุยกับเพื่อนดูนั่นเองนะคะ ตรงนี้ ให้ การุณาก็ได้ อุเซโยนะคะ อ่า ดังนั้น คุณครูถามนะคะ คุณครูถาม ดังนั้นคุณครูจะถามน้องทิ้งไว้นะคะ แล้วน้องตอบคำถามคุณครูมาที่ ไลน์ นะคะ พี พี เค เอ็น dot love you นะคะ น้องส่งสติกเกอร์มาก่อนนะคะ ทักมา ทักคุณครูมาก่อนส่งการบ้านค่ะ หน้าอะไรเอ่ย ยี่สิบห้า นะคะ โอเค คุณครูจะถามคำถามทิ้งไว้นะคะ น้องๆตอบคุณครูมา อาจจะอัดเสียงส่งคุณครูมาก็ได้ หรือไม่งั้นก็เขียนส่งมาให้คุณครูก็ได้นะคะ คุณครูก็จะได้รู้ว่าน้องดูคลิปนี้แล้วนั่นเองนะคะ โอเค ครูถามว่า ดังในนี้นะคะ เขียวชีเร โอเค คุณครูถามว่า 일 번 교실에 นะคะ อ่ะ 교실에 อ๋อ 책상이 있어요 เพราะนั้นน้องๆก็ ตอบว่ามีหรือไม่มีนะคะ หรือไม่งั้นก็เติมคำตอบมาเลย ถ้าไม่มีนะคะ น้องๆตอบว่า 없어요 แค่นี้เองนะคะ เวลาตอบก็จะตอบเป็น 있어요 หรือ 없어요 นั่นเองนะคะ แล้วก็ 네 ด้วยนะคะ 네 있어요 없어요 หรือ 네 교실에 책상이 있어요 อย่างนี้ก็ได้นะคะ ตอบเป็นแบบนี้ คุณครูให้ไกด์ข้อหนึ่งไปแล้วเนาะ ดังนั้นข้อหนึ่งคุณครูทำให้แล้วน้องมีหน้าที่แค่ ถ้า ถ้า ถ้าฟังคลิปคุณครูนะคะ อัดเสียงตรงนี้มานะคะ ถ้าเพื่อความการออกเสียงที่คล่องขึ้นนะคะ น้องๆอ่านตั้งแต่โจทย์มาเลย แล้วก็ตอบด้วยนะคะ ก็จะเป็นการฝึกอ่านออกเสียงไปในตัวนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสองคุณครูจะถามคำถามทิ้งไว้ว่า 교실에 지도가 있어요? 교실에 อ่ะ อ่ะยังไม่หมดนะคะ ขอโทษที โอเค ข้อที่หนึ่งเนี่ย คุณครูก็ยังมีจะถามอีก เขาถามว่า 교실에 가방이 있어요? อ่ะ ตอบตามที่คุณครูไกด์ให้เลยนะคะ 교실에 가방이 있어요? อ่ะ น้องก็ ตอบตรงนี้เลย ตอบไว้ตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปไปดูข้อที่สองบ้าง อ๋อ 교실에 지도가 있어요? อ่ะ ตอบมาด้วยนะคะ นั่นเอง เออ ตรงนี้ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นข้อที่สามบ้าง อ่ะ ข้อที่สองยังไม่หมด อ่ะ 교실에 อะไรเอ่ย 모자가 있어요? อ่ะ เราก็ตอบไป นะ ต่อไปข้อที่สามล่ะ อ๋อ 교실에 공책이 있어요? อืม ตอบมาเลยนะคะ สุดท้ายข้อที่สาม 교실에 휴대전화가 있어요 น้องๆก็ตอบมา ดังนั้นน้องๆจะต้องตอบคุณครูนะคะ ถ้าดูคลิปนี้ต้องตอบคุณครูมา กี่ข้อเอ่ย ห้าข้อนะคะ ห้าข้อ ดังนั้น 교실에 가방이 있어요? 네, 교실에 가방이 없어요. อ่า แบบนี้ไม่ถูก ส่งมาก่อนนะคะ เดี๋ยวครูตอบให้ เดี๋ยวครูตอบกลับให้นะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นตรงนี้นะคะ เป็นไวยากรณ์ 이가 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเยมุนนิดหน่อยนะคะ เยมุนก็จะมีการใช้ 이가 อยู่นะคะ ยกตัวอย่างค่ากับหน้านะคะ 컴퓨터가 있어요 มีคอมไหมนะคะ ตอบว่าไงเอ่ย 네 ค่ะ 컴퓨터가 있어요 มีคอมค่ะ คุณครูใช้ตัวย่อคอมนะคะ ต่อไป อ่า คานาค่ะ 책이 있어요 มีหนังสือไหม ถามถามถึงหนังสือนะคะ ไม่ได้ถามถึงสมุด 아니요 ไม่ค่ะ ไม่มีหนังสือค่ะ อ่า นั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือวิธีการใช้ 이가 นั่นเองนะคะ พอจะทำได้ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นตรงนี้ อัดเสียงทำแล้วก็อัดเสียงส่งครูมานะคะ คุณครูจะรอนะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันก่อน ถ้าเกิดไปดูคุณครูที่ YouTube นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ